เนื้อหมูเองต้องเป็นเนื้อหมูที่ปลอดสารเร่งเนื้อแดงปลอดยาปฏิชีวนะในเนื้อครับคือเราเองก็ห่วงใยผู้บริโภคด้วยครับไม่ใช่ว่า จะให้เกษตรกร ได้กำไรอย่างเดียวผู้บริโภคก็ต้องได้รับเนื้อหมูที่ปลอดภัยด้วยครับ ร้านกฤตตาฟาร์มเนี่ยเกิดจาก หมูช่วงที่หมูราคาตกต่ำแล้วเกษตรกรเนี่ยหาแหล่งจำหน่ายหมูเป็นไม่ได้เขียงเองก็กดราคาเกษตรกรนะครับเราก็เลยรับซื้อหมูจากเกษตรกรเนี่ยมามาจำหน่ายให้กับเกษตรกรนะครับก็คือขายในราคาที่เกษตรกรก็ก็อยู่ได้แล้วก็ในราคาที่พ่อค้าแม่ค้าซื้อเราไปแล้วก็ทำแล้วได้กำไรอะครับ ซึ่งกฤตตาฟาร์มเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนคนเดียวเป็นเจ้าของกฤตตาฟาร์มเนี่ยคือเกษตรกรคนจังหวัดเลย ประมาณสามสิบกว่าฟาร์มที่อยู่ในเครือข่ายของร้านกฤตตาฟาร์มครับ ตัวตัวช็อปนี้เองเปิดมาสักประมาณ หนึ่งปีหนึ่งปีกับอีก ห้าเดือนครับหนึ่งปีห้าเดือนส่วนร้านที่อยู่หน้าสอสบีพันเนี่ยหนึ่งปีกับสิบเดือนแล้วที่ที่เราเปิดมาจริงๆแล้วเราก็ต้องขอบคุณทางห้างสอทวีพันธ์นะครับที่ที่ให้โอกาสเราในการไปวางจำหน่ายเนื้อหมูที่อยู่หน้าห้างเลยซึ่งซึ่งทางผู้บริหารผู้บริหารของร้านเขาเล็งเห็นถึงความ ความเอาใจใส่ของของทีมงานเราที่ว่ารับซื้อหมูจากเกษตรกรมาเพื่อให้เกษตรกรในจังหวัดเลยเนี่ยอยู่ได้แล้วเราก็อยู่ได้อย่างเงี้ยครับ พึ่งพาอาศัยกันครับ
เน้นเกษตรกรรายย่อย
คือตัวเกษตรกรรายย่อยเนี่ยเขาเขาเองสามารถเลี้ยงได้เหมือนเหมือนบริษัทใหญ่ทุกอย่างเลยทุกคนสามารถเลี้ยงได้แต่ขาดอย่างเดียวคือตลาดปลายทางเกษตรกรไม่มีความรู้เรื่องการทำการตลาดเพราะฉะนั้นพวกผมถึงเข้ามาเพื่อ ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงหมูแล้วก็ ทำตลาดปลายทางให้กับเกษตรกรนะครับ เนื้อหมูของเราเนี่ยเกษตรกรเองไม่ใช่ทุกวันนี้ไม่ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วที่ว่าฟาร์มเนี่ยกินรำกินปลายข้าวหรือว่ากินเศษอาหารจากครัวเรือนเอาไปเลี้ยงหมูทุกวันนี้เกษตรกรปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงมาเป็นกึ่งฟาร์มใหญ่แล้วก็คือใช้อาหารสำเร็จรูปมีการทำโปรแกรมวัคซีนมีการ ใช้ยาปฏิชีวนะที่ที่ถูกต้องนะครับแล้วก็หมูเนี่ยเป็นหมูปลอดสารเร่งเนื้อแดงเป็นหมูที่มาจากฟาร์ม อ่าเขาเรียกว่าฟาร์มมาตรฐานฟาร์มที่เป็นเนื้อหมูอนามัยครับซึ่งตอนนี้ฟาร์มเกษตรกรของเราเนี่ยมีใบปลอดสารเร่งเนื้อแดงกัน กันเป็นจำนวนมากแล้วก็ มีหนึ่งฟาร์มที่มีใบมาตรฐานฟาร์มเลยครับซึ่งซึ่งกลุ่มเครือข่ายของเราเนี่ยสามสิบ สามสิบกว่าฟาร์มเนี่ยต้องเป็นฟาร์มที่เข้าใจในระบบการจัดการที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าเรารับทุกคนเข้ามาเพื่อเอาหมูมาเชือดไม่ใช่คือทุกทุกแต่ละฟาร์มเนี่ยต้องมีความเข้าใจในการจัดการฟาร์มที่ถูกต้องมีหลักหลักการปฏิบัติในการเลี้ยงสัตว์ที่ถูกต้องก่อน ถึงถึงเราถึงรับเข้าอยู่ในเครือข่ายของเราครับ
ถึงจะมาวางขายได้
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเนื้อหมูเองต้องเป็นเนื้อหมูที่ปลอดสารเร่งเนื้อแดงปลอดยาปฏิชีวนะในเนื้อครับคือเราเองก็ห่วงใยผู้บริโภคด้วยครับไม่ใช่ว่า จะให้เกษตรกร ได้กำไรอย่างเดียวผู้บริโภคก็ต้องได้รับเนื้อหมูที่ปลอดภัยด้วยครับ จุดเด่นของการเลี้ยงหมูแบบบ้านๆคือชาวบ้านเองให้ความใส่ใจในการเลี้ยงมากกว่าบริษัทใหญ่ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่เขาใช้ลูกจ้างบางครั้งอาจจะไม่ใช่คนในประเทศเป็นลูกจ้างที่เป็นคนต่างประเทศเข้ามาเลี้ยงชาวบ้านเอง เขาใส่ใจในการเลี้ยงหมูคือ คือมองรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหมูป่วยหนึ่งตัวเขาก็รีบโทรหาเพื่อปรึกษาเราว่าจะใช้ยายังไงดูแลมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้อัตราการสูญเสียของชาวบ้านเนี่ยน้อยมาก เมื่อเทียบกับฟาร์มใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับและการใช้ยาก็ถือว่าน้อยกว่าฟาร์มใหญ่ๆเยอะครับการใช้ยาของชาวบ้านนะครับเป็นเป็นเป็นเกษตรกรที่เป็นเจ้าของเลยแล้วก็เลี้ยงเองด้วยไม่มีส่วนใหญ่จะไม่มีลูกน้องเลี้ยงเลยครับเลี้ยงเองเลย ลูกค้าที่ร้านของเราส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่รับหมูจากเราไปแล้วไปทำอาหารนะครับก็จะมีร้านหมูกระทะ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวมีร้านอาหารตามสั่งพวกนี้ครับก็จะถือว่าเป็นซึ่งซึ่งหมูกระทะนี่ก็เป็นลูกค้าหลักเลยเพราะว่าใช้เนื้อใช้เนื้อจากเรา เยอะครับ เรามั่นใจเราเราไม่ได้เป็นรองเขาเลยครับคุณภาพเนื้อ เราไม่ได้เป็นรองเลยเพราะว่าทุกวันนี้ การปศุสัตว์ไทยมันก็ก้าวหน้าไปไกลแล้วไม่ใช่ว่าบริษัทใหญ่ที่จะมีอำนาจในการ ทำได้คนเดียวคนอื่นเขาก็ทำได้อย่างผมเองก็จบทางด้านสัตวศาสตร์มาเราก็มีความรู้ในในการเลี้ยงสัตว์ครับ